Dimensity 1100 เนี่ยที่เทียบกับ Snapdragon เป็น 860 หรือ 865 เนี่ยมันค่อนข้างทำได้ดีกว่าในตอนกระโดดร่มลงมา ก็อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในปัจจุบันนี้แต่ไม่ได้แย่ที่สุดแน่นอนนะครับ ความแรงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือรุ่นท็อปรุ่นหนึ่งเลย rate ราคาต้องพูดเลย ต้องได้มาราคาที่ไม่เกิน 8,000 นะครับ ถ้าโดดไปเกิน 8,000 เนี่ย ไป X4 GT คุ้มกว่า Poco X3 GT กับ Redmi Note 10 Pro 5G เนี่ยมันคือตัวเดียวกัน
Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเบสอีกแล้วนะครับนะครับ ก็วันนี้นะครับมีประสบการณ์การใช้งานอีกแล้ว แล้วก็ มือถือเก่านะครับ มารีวิวมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับผมนะก็ตัวนี้เป็น Redmi Note 10 Pro 5G นะครับผมก็เอาจริงๆตัวเนี้ยมันจะเรียกว่าเป็น Poco X3 GT ก็ได้นะครับ ตัวที่ใช้ Dimensity 1100 นะครับ ก็บางคนอาจจะสงสัยเฮ้ยนี่มัน เป็น Poco ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็นี่มันสลัก Redmi อยู่เนี่ยก็มาทำความเข้าใจกันก่อนละกันนะครับ ก่อนจะไปรีวิวกันเนาะว่าทำไม Redmi Note 10 Pro 5G กับ Poco X3 GT เนี่ยมันถึงเป็นแฝดกันเป็นฝาแฝดกันอะไรยังไง นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็น
Okay.
Redmi Note 10 Pro 5G นะครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ Xiaomi นะครับ มาทำตลาดในไทยแรกๆเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Xiaomi ตั้งแต่แรกแล้วนะ Xiaomi Redmi อย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็แยกออกมาทำนะครับ เป็น Redmi นะครับ Redmi ออกมาทำแยกอีกทีนึงก็เป็นบริษัทเดียวกับ Xiaomi นั่นแหละนะครับ แล้วก็ ลองมาแยกออกมาอีกก็จะเป็น Poco นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ตระกูลนี้แหละนะครับ ที่เป็นเครือ Xiaomi ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ UI อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น Xiaomi นะครับ หรือ MIUI นั่นแหละ นะครับ ก็ Redmi Note 10 Pro 5G ตัวนี้มัน จะไม่ได้ขายในไทยนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ขายในไทยนะครับ จะขายเฉพาะที่จีน นะครับ ก็ตอนที่ Redmi เปิดตัวมาเนี่ย เปิดตัวออกมามันจะมีตอนนั้นจะเป็นตระกูล 10 ซีรีส์เนาะ Note 10 ซีรีส์ก็จะเป็นRedmi Note 10 Redmi Note 10 Pro Redmi Note 10 S แต่ Redmi Note 10 Pro 5G ตัวนี้จะไม่ได้มาขายในไทยนะครับเขาจะขายเฉพาะที่จีน จะมาขายจริงๆเนี่ยในชื่อ Poco นะครับ ก็คือออกมาหน้าตาสเปคเหมือนกันเป๊ะแค่สลักชื่อเป็น Poco นะครับ ก็จะกลายเป็น Poco X3 GT นั่นเองนะครับ ที่มาขายในประเทศไทยได้เนาะก็แต่ทำไมผมถึงได้มาก็เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องนอกนั่นแหละนะครับ
Okay.
แต่ลง ROM global นะครับ เป็น ROM global หมดทุกอย่างเหมือนใช้ได้เหมือนเครื่องศูนย์ไทยเป๊ะๆเลยนะครับ มีธีมให้โหลด มีอะไรโหลด มีภาษาไทยให้ใช้ นะครับก็เอาจริงๆจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น Redmi Note 10 Pro 5G เลยก็ได้เพราะมันก็เป็นรุ่นของมันนั่นแหละนะครับเพราะเป็นสลักว่า Redmi หรือจะเรียกว่า Poco X3 GT ก็ไม่ผิดนะครับเพราะมันคือตัวเดียวกันเลยนะครับเคสใส่ด้วยกันได้ฟิล์มใช้ด้วยกันได้ กล้องเกลื้งอะไรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะแยกภาพออกมาให้ดูชัดเจนนะครับก็ประมาณนี้นะครับแค่สลักชื่อเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองนะครับก็ถ้า Poco ก็จะเป็น Poco สลักตรงนี้ไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะตัวนี้เป็นสีไว้นะที่ผมได้มา เนาะด้านข้างนะครับมีปุ่มเพิ่มลดเสียงด้วยแล้วก็ปุ่ม power นะอยู่ที่เดียวกันเลยอันนี้สำหรับผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะมันอยู่ที่เดียวกันเนาะด้านล่างนะครับมีลำโพงหนึ่งตัวด้านล่างมี รูไมค์ตัดเสียงแล้วก็ USB Type C แล้วนะครับผมก็ด้านบนมีลำโพงอีกตัวนึงนะครับแล้วก็มีไมค์ตัดเสียงมี IR Blaster นะครับใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นรีโมทนั่นเองนะครับก็ทางด้าน ซ้ายนะครับก็จะใส่ซิมได้2ซิมนะครับใส่ Memory Card ไม่ได้นะครับ พลาสติกด้านหลังนะครับแล้วก็เฟรมด้านข้างเนี่ยผมจับเคาะดูแล้วอ่ะ มันเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็เนี่ยมัน ดูตรง สแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันจะนูนออกมาเห็นไหม ถ้าเป็น Poco X4 GT อ่ะมันจะเป็นบุ๋มๆลงไปเนาะหรือรุ่นอื่นที่สแกนนิ้วข้างเนี่ยมันจะเป็นบุ๋มยุบลงไปเนาะอันนี้ผมคิดว่านะเพราะว่ามันเป็นเฟรมเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับมันก็เลยทำแบบนูนมาอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ
Okay.
หน้าจอนะครับตัวนี้นะครับเป็นจอ IPS นะครับ LCD จอเนี่ย 6.6 นิ้ว นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็นหน้าจอแบบ 120 Hz แล้วนะครับรองรับ HDR10 นะครับ ค่าแสงเนี่ย ได้ประมาณ 450 นิตนะครับอันนี้ดันได้สูงสุด นะครับก็หน้าจอเนี่ยเป็นกระจกแบบ Gorilla Glass Victus นะครับก็คือ Gorilla Glass แบบสูงที่สุดในณปัจจุบันนี้ นะครับผมก็ส่วนของหน้าจอวันนี้เนาะเป็น 20:9 ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะน้ำหนักก็193 กรัม นะก็ถือว่าสเปคค่อนข้างดีนะแต่ว่าหน้าจอเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยอาจจะแตกต่างจาก Poco X4 GT อยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนั้นเขาดันแสงได้มากขึ้นแล้วก็เป็น 144 เฮิร์ตซ์เนาะถ้าเป็น X4 GT ตัวนี้ X3 GT ก็ จะมีประมาณนี้นะครับแต่เพียงพอแล้วนะต่อการใช้งานนะครับ 120 เฮิร์ตซ์นะสีสันจอเนี่ย ถ้าเป็นตัว X4 GT ผมรู้สึกว่ามันสีมันจะค่อนข้างสดกว่านี้นะครับสำหรับสีหน้าจอเนาะ ตัวนี้ก็เป็น IPS เกรดที่ดีนะดีมากๆเลยนะครับถ้าในเรทราคานี้นะแต่มันถ้าเทียบกับ Poco X4 GT เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สดเท่าตัวนั้นนะครับแต่มันก็สวยแล้วนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ความรู้สึก
Okay.
นะครับผมก็ พวกแสงสว่างหน้าจออะไรอย่างเงี้ยดันได้ ถ้า ใช้กลางแดดจริงๆดันสุดเนี่ยมันก็พอใช้งานได้นะครับสำหรับพวกหน้าจออะไรต่างๆนะครับก็ในราคานี้ผมให้10เต็ม10เลยนะค่อนข้าง โอเคมากนะครับแล้วก็ขนาดโอเค นะครับผมก็อีกนิดนึงนะครับเรื่องจอก็ตามสไตล์ IPS นะครับขอบจอด้านล่างเนี่ยจะค่อนข้างหนาก็การเล่นโซเชียล อะไรพวกนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับการเล่น Facebook นะครับ TikTok IG ก็สบายๆนะครับเล่นโซเชียลพวกนี้มันสบายอยู่แล้วนะครับดูเวอร์ชันหน่อย นะครับ มาแรกๆนะครับตัวนี้จะเป็น MIUI นะครับ MIUI 12.5 นะครับแล้วก็เป็น Android 11 นะครับก็ตัวนี้ผมอัปเกรดมาแล้วนะก็เป็น MIUI 13 แล้วนะครับ 13.0.6 นะครับแล้วก็Android นะครับจะเป็น Android 12 นะครับก็อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถือว่าโอเคนะตัวนี้ถือว่าเปิดตัวมาประมาณปีนึงแล้วนะครับถ้าเป็น Poco X3 GT นะปีหนึ่งแล้วก็ยังค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ให้อัปเกรดมาถึงขั้นนี้แล้วก็ถือว่าดี มากๆนะครับอันนี้ก็สำหรับเวอร์ชันนะครับ เรื่องของการพิมพ์เนี่ยเป็นแบบ รุ่นท็อปๆแล้วนะครับเป็น Poco X4 GT ได้เลยแล้วก็เป็นพวก Xiaomi รุ่นแพงๆได้เลยนะครับมันจะสั่นสั้นๆกระชับนะครับมันจะกุ๊ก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 
Okay.
ค่อนข้างคือ feeling เนี่ยการสั่นเนี่ยเป็นเรือธงเลยนะครับต้องบอกงี้เลยนะครับดีมากนะครับเวลาสั่นเวลาอะไรเนี่ย feeling ดีสุดๆไปเลยนะครับเสียงนะครับเรื่องของเสียงเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่ามิติเนี่ยมันเป็นสเตอริโอนะครับมี Dolby Atmos ด้วยนะครับก็มิติเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีในระดับกลางทุกอย่างในย่านเสียงเนี่ยจะกลางไปหมดเลยแต่ที่สำคัญเลยมันไม่ค่อยดังนะครับเดี๋ยวลองเปิด TikTok นะครับ ผมจะดันประมาณนี้เนี่ยผมดันประมาณนี้เห็นไหมเห็นฟ้าๆปะ เนี่ยผมดัน อื่นอ่ะมันเสียงดีกว่านี้มันดังกว่านี้ นะครับถ้าเป็น X4 แล้วกันเทียบ X4 GT เลยโดยตรงเนี่ยที่ผมใช้มา X4 GT อ่ะเสียงดีกว่านี้ CPU นะครับตัวนี้กลางออกมาเนี่ยเทียบกันเนี่ย 1,100 กับ 1,200 เนี่ยมันคือตัวเดียวกันเลย นะครับ CPU ตัวเดียวกันนะครับแต่ต่างกันแค่ Dimensity 1100 เนี่ยจะไม่มีตัวแรง1ตัวนั่นคือตัวแรงที่เป็น 3.0 GHz นั่นเอง Dimensity 1100 เนี่ยเขาจะเป็น4หัวแรกจะเป็น 2.6 กิกแล้วก็อีก4หัวหลังเนี่ย ก็จะเป็น 2.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับก็รวมกันเป็น8หัวนั่นเองนะครับถ้าเป็น Dimensity 1200 นะครับ 1200 อ่ะจะมีตัวแรง1ตัวนะครับเป็น 3.0 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็อีก3ตัวเนี่ยจะเป็น 2.6 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ อีก4ตัวหลังเนี่ยจะเป็น 2.0 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งมันต่างกันแค่ CPU 1 หัวแรงเท่านั้นนะครับก็
Okay.
เอาจริงๆมันก็คือตัวเดียวกันนะครับแต่ความต่างมันก็มีนะครับเพราะ CPU ของ Dimensity 1200 เนี่ยเขาดันไปได้ค่อนข้างแรงกว่านะครับแต่ GPU เท่ากันเลยนะครับ GPU ตัวเดียวกันนะครับเป็น Mali G77 MC9 นะครับซึ่งใช้มาตั้งแต่ Dimensity 1000 Plus 1100 แล้วก็ 1200 GPU ตัวเนี้ยใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับถามว่าเก่าไหมก็เก่า นะครับถ้าเทียบกับ Dimensity 8100 ของ Poco X4 GT เนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นเขาแรงกระโดดข้ามไปแล้วนะครับ Dimensity 1100 เนี่ย จะเทียบกับ Snapdragon อะไรนะครับถ้าคนถาม ก็เทียบได้กับ Snapdragon 860 ถึง 865 เท่านั้นนะครับไม่เท่านั้นสิจริงๆมันก็แรงมากแล้วนะครับ RAM 8 ROM 128 นะครับเป็น UFS 3.1 นะครับ ROM เป็นแบบ LPDDR4X อยู่ก็ ไป test เกมมานะครับก็ไปเล่น Apex Legends มานะครับก็ test แค่เกมเดียวนะก็ Apex Legends ก็เป็นเกมที่กราฟิกค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็ใช้สเปคโทรศัพท์ที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับถึงจะเล่นมันได้แบบลื่นๆโดยไม่มีกังวลนะก็ ไป test มานะครับก็
Okay.
เอาไปเล่นมาเนี่ย ความรู้สึกนะครับลื่นนะครับเปิด ปกติผมจะปรับสมดุล60อยู่แล้วนะครับก็ถ้าจะปรับ60เฟรม ไอตัว Dimensity 1100 ตัวเนี้ยก็สามารถที่จะปรับสมดุล แล้วก็เป็น60เฟรมได้นะครับซึ่งผมก็เล่นแบบนี้อยู่แล้วนะก็ ปรับแบบ ความละเอียดแบบอื่นความคมชัดแบบอื่นเนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณลดลงมานะครับ50 40 frame rate ประมาณนี้นะครับก็ผมไป test แบบ60เฟรมมานะครับก็ไปเล่นมารู้สึกว่าเฮ้ยค่อนข้างลื่นนะครับแปลกใจที่โดดร่มลงมาDimensity ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับไม่กระตุก เหมือน Snap นะครับคือ ผมจับ Snap มาเนี่ย Snapdragon 865 870 นะครับรู้สึกว่า เวลาโดดร่มเนี่ย ลงมานะครับมันจะมีความแบบโหลด map อะมันจะกระตุกกึกกึกกึกหน่อย นะครับก็ พอมาเล่นตัวเนี้ย Dimensity 1100 เนี่ยที่เทียบกับ Snapdragon เป็น 860 หรือ 865 เนี่ยมันค่อนข้างทำได้ดีกว่าในตอนกระโดดร่มลงมานะครับพอลงพื้นมาก็ลื่นเหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับ Snap นะก็ลื่นเหมือนกันนะครับ frame rate อาจจะตกบ้างในค่อนข้างแย่เลยก็คือการจัดการความร้อนในตอนเล่นเกมเนี่ยอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ผมอัพมาด้วยนะครับมันไม่ใช่เวอร์ชั่นเดิมของมันนะครับมันร้อนกว่า888อีกนะครับ ผมไป test มานะครับหน้าพัดลมนะอันนี้เล่นหน้าพัดลมแบบจ่อเลยนะ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ40องศา นะครับคือตอนนี้เนาะใช้ Realme GT 5G มาที่เป็น 888 แล้วก็ Red Magic 6 มาที่เป็น Snapdragon 888 เหมือนกัน ตอนนั้นเล่นหน้าพัดลมเนี่ยได้ ความร้อนมาที่ประมาณ38 39นะครับไม่ถึง40องศานะแต่ตัวเนี้ยเล่นหน้าพัดลมอ่ะมันอยู่ที่40องศาผมคิดว่าอาจจะเป็นที่เวอร์ชัน ก็ได้นะครับเพราะว่าในกลุ่มเขาก็เจอกันนะครับบางคนใช้ในหลายรุ่นของ Xiaomi เนี่ยอัพ13บางคนก็เอ้ยเครื่องร้อนไวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเจอบั๊กเจอนู่นเจอนี่ ก็ใครที่มีห้องแอร์มีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะกว่าหน้าพัดลมนะครับหรือติดพัดลมระบายความร้อนนะครับที่ติดกับโทรศัพท์ได้ก็ดี นะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับCPU แล้วก็ไป test เกมมาเล่นเกม1ชั่วโมง นะครับก็ผมเล่นไปประมาณ1ชั่วโมงจากแบตเตอรี่นะครับไม่ได้เต็มร้อยนะเล่นจากประมาณ60กว่า70ป่ะก็ลดไปประมาณ 15-20% ละกันประมาณนี้เนาะอันนี้คือเล่น Apex Legends ปรับสมดุล1ชั่วโมงเต็ม นะครับไปกันต่อกันที่เรื่องของกล้องนะครับเรื่องของกล้องกล้องหลังนะครับเลนส์หลักเป็น64ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนส์ ultra wide 8ล้านเลนส์ macro 2ล้านนะครับกล้องหน้าเป็นความละเอียด16ล้านนะครับก็ เดี๋ยวไปดูรูปกันแล้วกันนะครับแล้วก็ตัดสินใจ กันเอาเองนะครับว่าชอบไหมได้ประมาณไหนผมก็จะพยายามถ่ายรูป มาให้ดูกันเยอะๆ กล้องหลังนะครับถ่ายวิดีโอได้สูงสุดนะครับ 4K 30 เฟรม นะครับแล้วก็ถ่าย 60 เฟรมเนี่ยจะได้แค่ 1080 เนาะแต่ว่าอันนี้ผมถ่ายเป็น test 1080 30 เนาะเป็นความละเอียดมาตรฐานที่ผมใช้บ่อย นะครับก็อยู่บนรถนะครับเนี่ยมีหลุมมีบ่อค่อนข้างเยอะดูหน้ารถก็ได้นะครับว่าสั่นไหมนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดกันสั่นอะไรช่วยนะครับเป็นแบบปกติเลยนะถ่ายปกติเลย แสงสีเสียงประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกล้องหน้ากัน กล้องหน้านะครับถ่ายได้สูงสุดนะครับ 1080 แล้วก็ 30 เฟรมนะครับผมได้แค่นี้นะกล้องหน้านะครับก็แสงสีเสียงเป็นยังไงครับอยู่ในรถนะครับเนี่ย ก็มีความสั่นในระดับหนึงนะครับเนี่ย นะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับแสงสีและเสียงแล้วก็ประมาณนี้เนาะ เรื่องของแบตเตอรี่ fast charge นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ นะครับก็ ให้ fast charge มาที่ 67 วัตต์นะครับโคตรโหดนะครับแถมมาในกล่องเลยนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อ Redmi Note 10 Pro 5G หรือ X3 GT เนี่ยมันก็ให้มา 67 วัตต์เหมือนกันนะครับก็เพราะมันคือตัวเดียวกัน นะครับชาร์จ0ถึง100นะครับได้ประมาณ40
Okay.
นาทีประมาณนี้ครับก็ค่อนข้างเร็วมากนะแต่ส่วนใหญ่ผมเล่นเนี่ยผมไม่เล่นให้ถึงศูนย์อยู่แล้วนะครับมันก็จะค่อนข้างโคตรเร็ว นะครับก็แบตเตอรี่ใช้ทั้งวันเนี่ยลองใช้มาแล้วเนี่ย1วันแบตเต็ม100นะครับก็เหลือตอนเย็นแบบไม่ชาร์จเลยนะครับแบบไม่ชาร์จเลยเล่นโซเชียลทั่วไปทำงานบ้างอะไรเงี้ยก็ เหลือประมาณ 25-30% โดยประมาณนะครับประมาณนี้ นะครับสรุปก็ตัวนี้นะครับน่าซื้อไหมน่าใช้ไหมในปี 2022 นี้นะครับไม่ว่าคุณจะได้เป็น Poco X3 GT หรือเป็น Redmi Note 10 Pro 5G มาเนี่ยถามว่าคุ้มไหมผมว่าค่อนข้างยังคุ้มอยู่ ผมเห็นใน Shopee แวบๆนะครับเขาขายเป็น Redmi Note 10 Pro 5G นะไม่ได้ขายเป็น Poco นะ Poco หายากมากนะครับ Poco X3 GT นะแต่ผมเห็นใน Shopee นะครับก็อาจจะเป็นสั่งนอกเหมือนกันนั่นแหละเป็น Redmi Note 10 Pro 5G ใช้ชื่อนี้นะแต่มันก็คือ X3 GT นั่นแหละนะครับก็ เดี๋ยวจะขึ้นแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะครับร้านนี้ก็มีคนสั่งเป็นมือหนึ่งมานะครับเป็นมือหนึ่งเลยนะครับมานะครับก็ยังพอมีขายอยู่เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าสนใจนะอาจจะไม่ได้แรงที่สุดในปัจจุบันนี้แต่ไม่ได้แย่ที่สุดแน่นอนนะครับความแรงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือรุ่นท็อปรุ่นหนึ่งเลย นะครับเป็น CPU รุ่นท็อปรุ่นหนึ่งเลยแล้วก็ใช้งานเนี่ยทั่วไปสบายดีกว่ามือถือ ที่ rate ราคาใกล้กันเนาะตัวนี้ rate ราคาต้องพูดเลยต้องได้มาราคาที่ไม่เกิน 8,000 นะครับถ้าโดดไปเกิน 8,000 เนี่ย ไป X4 GT คุ้มกว่าครับก็บอกเล่ากันประมาณนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับหรือบางเมนต์อาจจะไม่ได้อ่านแล้วก็อันนี้ขออภัยด้วยนะครับตามไปอ่านไม่ไหวจริงๆ นะครับแต่พยายามอ่านคอมเมนต์ทุกคนตอบทุกคนนะครับอันนี้ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดูกันเนาะก็ไม่ได้เงินจาก YouTube เลยนะครับก็อันนี้ทำเพราะความสนุก นะครับอยากแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับฝากกดไลค์อีกทีหนึ่งนะครับบ๊ายบายครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ